อุดรธานีไม่ปิดเมืองแต่เลือก สแกนเก็บกวาดครั้งใหญ่ ติดตามคัดกรองทุกคนเข้าเมืองไล่ตรวจหาเชื้อในกลุ่มเสี่ยงทั้งเชิงรุกเชิงรับวันละ 1,000 คนค้นหาผู้ติดเชื้อไม่แสดงอาการเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2564นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนายอุเทนหาแก้วรองสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีและนายแพทย์สุมนตั้งสุนทรวิรัตน์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีฝ่ายการแพทย์ร่วมแถลงข่าวสถานการณ์การระบาดโควิด-19 ผ่านโปรแกรมซูมเพื่อลดการรวมกลุ่ม เรื่องอุดรธานีเตรียมเปิดมาตรการ อุดรธานี 14 วันแห่งความปลอดภัยระหว่างวันที่ 1-14 พฤษภาคม 2564 เพื่อเก็บกวาดครั้งใหญ่สแกนหาผู้ติดเชื้อไม่มีอาการนายอุเทนหาแก้วรองสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่าตรวจพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม 13 รายสะสม 340 รายกลับบ้านแล้ว 87 รายเสียชีวิต 1 รายติดเชื้อเพิ่มเกิดขึ้นในครอบครัวคนใกล้ชิดสถานที่ทำงานเกิดจากผู้มีเชื้อยังไม่แสดงอาการกว่าจะแสดงอาการหรือรู้ว่าติดเชื้อก็นำเชื้อไปติดหลายคนแล้วการสอบสวนควบคุมโรคพบว่าการตรวจหาเชื้อกลุ่มเสี่ยงสูงครั้งแรกต้องกักตัวแม้ไม่พบเชื้อเพราะเชื้ออาจจะพบตรวจครั้งที่สองลักษณะนี้ตรวจพบถึง 3 รายหากไม่กักตัวรอตรวจรอบสองก็จะติดเชื้อไปอีกหลายคน รองสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่าอุดรธานี